โอ้ ชวนไปไหนก็ไม่ไปอ่ะ ไปกินข้าว กินแล้ว ดูสิท่านผู้ชม ยก อุ้มยายหน่อยดิ <laughs> คือมา2 วันนี้จะนอนอยู่ทั้ง2 วันครับเพื่อ โอ้แม่ท้องอีกคนแล้วเหรอ นี่ไง
เพิ่งบาง
โอ้โหโชว์ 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 โอ้ อะไรวะโอ้มาเที่ยวตั้งไกลมานอนอย่างเดียวครับ สุดยอด นี่ครับ เย่แล้วจะพาไปกินอาหารดีๆก็ไม่ไปอ่ะท่านผู้ชม
เอ็ดเฮ้ย
ไปนั่งดูบ้านดูเมืองเขา
เต เตเตเตหุยเด็ก
โอ้ ดู6:30
ก็แม่นอนอยู่นี่กับแม่ทุกวันเนาะ
6:30 ก็มันเป็นวันพิเศษไง โอ้แม่ให้พาขับรถมาเพื่อนอนอย่างเงี้ยนอนที่ตะจุกก็ได้ไหม เออ
เต เตเต
ให้โอกาสอีกครั้งครับ ไปไหมครับ
กับตู้ตู้แม่น้องมูนั่ง
โอ้เริ่มรำคาญแล้วไปดีกว่า มานอน
บัดเวีย
นางจะไม่ออกไปไหนเลยครับ2 วันครับ ฟาวครับถือว่าคลิป ผมไม่มีคลิปโอเคครับท่านผู้ชมครับก้าคุยกับท่านผู้ชมหน่อยดิ เราพายายไปไหนไม่ได้แล้วเพราะว่ายายไม่ไปไหนเลย ก็
เข้าไป เข้าไปลงไป
เราก็ไม่มีคลิปไปทำลง YouTube แล้วครับไม่มีคอนเทนต์แล้วครับเพราะว่า
2 hours later.
นานาพิซซ่าอรัญประเทศ ไปเราลุย อันนี้ ร้าน มีร้านเดียวไหมแบบนี้ที่อะไร มีร้านเดียวอ่ะ แบบเนี้ย แล้วทำไมเด็กชอบมากินเนี่ยอร่อยสุด
นี่แหละมันชอบมากิน
กาก้า กาก้าชอบมากินนี่ อันนี้น้องหยก น้องหยกเป็นสาวแล้ว สังคมก้มหน้านะ กาก้ากาก้าสั่งอะไรบ้าง
นะ
มีอะไรบ้างกาก้า
อะไร
สั่งอะไรบ้างนักเก็ต
นักเก็ตเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์อะไร
เบอร์เกอร์ไก่
เอาไม่เอาวากิวเหรอเนื้อมาจากอะไรนะญี่ปุ่น
อืม
อันละ20,000นะไม่กินเหรอนะแขกเลี้ยง
สั่งไปแล้วอ่ะ
20,000 ล้างจาน3 เดือนเนาะ ครับรออาหารก่อนครับ ประมาณ5-6 เมนู ไม่ต้องถามหาคุณยายคุณยายนอน
A few moments later.
นี่ครับ เป็นนักเก็ตไก่
โอ้ย
อันนี้เบอร์เกอร์ไก่เหรอแล้วหนูไม่ค่อยกินหมูเหรอ
ไม่อยาก
โอ้
เป็นอิสระ
หนูไม่กลัวเป็นเกาเหรอ ไปอยู่กับลุงเด่นไม่ได้แล้วเนี่ย เอารีวิวเลยเอาคำแบบเป้งๆเลยดิ ไหมงับได้ถึงไหม
แป๊บนึง
แบบนึง
ร้อน เดี๋ยวก็ลวกปากแล้วเลย
อุ้ยมันถึงจริงๆเหรอ เอ้ย ยิ่งกว่าหม่อมถนัดเด็กครับโอ้โหร้อนไม่กลัว ครับต่อไป เมนูของใครครับรอติดตามนะครับกล้าไม่สงสารคนที่ดูกล้ากินเหรอ
แล้วพรุ่งนี้จะกลับไป ไปเยี่ยมเขา
ไม่รอ นี่ครับของนักแขกมาแล้วครับ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปเอ้ากินด้วยกันนี่
ของโจ้ยว่ะ โจ้ยว่ะให้โจ้ยกัน
พี่หยก เหลือของ น้องหยกกับของพี่แหม่ม รออีกสักแป๊บ แซ่บๆหอมเบคอนมาก กินง่ายนะ ชื่ออะไรนะจำไม่ได้ ใครจำได้ไหม
ไก่ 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 ไก่ทอด
นี่อร่อยอ่ะพี่แหม่มอันเนี้ย
ไหน
แก้ว
ยกไม่กินอ่ะ
อร่อยอยู่
ลองชิมดูสิเป็นไง
กรอบนอกนุ่มใน
เอามือไม่ใส่ เอาไม่พูดนะ
ต่อครับ
น้อยตรงนี้มันหลอกเขาอะ น้อย
ของพี่หยกหน้าอะไรวะพริกหยวก ฮาวายเอียนเหรอ ใช่ปะ เฮ้ยหมดแล้วเหลือแต่วิญญาณครับ แซ่บ อ้าวต่อไปของพี่แหม่มยังไม่ได้นะครับ ครบแล้ว4 เมนู5 เมนู แซ่บอันนี้น่ากินนะเดี๋ยวจะกินสักชิ้นหนึ่ง
A few moments later.
อร่อยไหมให้ทายครับ เกลี้ยง โอ้ยแซ่บ แล้วก็เราใช้เราชนะนะครับเราจะชนะกันนะครับ นี่ครับมาเลยนะครับนานาเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับ ปะพวกเรา ไปไหนต่อไปกินเหล้าร้านไหนลูก
Can we cuddle closer now? Like cats do meow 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 meow. Wear your heart out of my sleeve, close to you is where I'll be. Living a dream of fantasy, to be loving you, baby. You say you love me, I say meow meow meow. Yeah.
Yeah. Girl, it's gonna be the ride or die, baby. Say good vibes only, everywhere I go. Let's kick it, girl, you my kitty dough. Take you places never been before. Don't worry, baby, let's take it slow. Hold my hand and get ready to go. Oh, girl, you're the cat, and let me take you out.